สวัสดีค่ะทุกคน แอบหนีความวุ่นวายมานั่งอยู่ที่สะพานบ้านดินสอค่ะทุกคน <laughs> แอบมีลูกบอลอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ลูกบอลก็น่าสงสารมากเลยนะคะทุกคน ไอตัวหนังมันหายไปหมดแล้วนะคะทุกคน ลูกบอลเป็นอะไรเนี่ย ลูกบอลไม่ค่อยสบาย <laughs> น่าจะเป็นลูกบอลของเด็กๆในมหาลัยนี่แหละนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันใกล้กับสนามเล่นที่เขามาเล่นกีฬากันนะคะ ประมาณนี้ ทุกคนคะ สะพานบ้านดินสอเนาะ เออ เนี่ย เห็นไหมดูโค้งๆแบบนี้นะคะทุกคน จะนึกถึงที่ไหนรู้ไหม วังนารายณ์นะคะ วังนารายณ์ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นลักษณะที่เป็นโค้งๆ โค้งๆเลย ไม่ ไม่แหลมๆแบบนี้ใช่ไหม นึกถึงที่ไหนรู้ไหม ป้อมเพชร เออ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เอ้ย เสียงเครื่องบินมา เฮลิคอปเตอร์อยู่บนหัวฉัน <laughs> ทุกคนคะ บ้านดิน สะพานบ้านดินสอค่ะ นะคะ ก็มากัน มากัน สามสี่ ครั้งแล้วเนาะ เออ ไปย้อนดูในคลิปได้นะคะทุกคน วันนี้ก็ถือโอกาสมานั่งชิลๆอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าคนข้างนอกเยอะมากทีเดียว วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กันยาเป็นวันแรกของการโอนเงินให้กับกลุ่มเปราะบาง แล้วก็กลุ่มผู้พิการในวันแรกของเฟสแรก จะโอนทั้งหมด สี่ วันใช่ไหม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบ เออ ก็มีอยู่เสาร์อาทิตย์ด้วยนะ <laughs> น่ารักจริงๆนะ <laughs> ประมาณนี้ แล้วก็กำลังจะบอกอย่างนี้ว่า วันนี้ตามตลาดตลาดอ่ะ คนเยอะมากเลย ชาวบ้านก็ออกมาซื้อกับข้งกับข้าวกันนะคะ เมื่อกี้กี้ไปจ่ายค่าไฟเจอคุณลุงคนหนึ่ง แกไปจ่ายค่าไฟ จ่ายค่าไฟไปประมาณเกือบๆ เก้าพัน <laughs> ได้มาหมื่นหนึ่งจ่ายไป เก้าพัน ก็ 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 ก็ยังดี เพราะเกิด ถ้าเกิดว่าสมมติถ้าลุงไม่ได้ตรงนั้นมาใช่ไหม นึกภาพแล้วกัน แกคงโดนตัดไฟอะนะคะ เพราะหลังๆเราก็จะเห็นข่าวชาวบ้านโดนตัดไฟกันเยอะ แถวบ้านกี้นี่ไม่ได้เลยนะ เดือนเดียวก็มาตัดแล้วนะ เออ เดือนเดียวมาตัดแล้วนะ หมายความว่าสมมติว่าใบบิลค่าไฟมันมาใช่ไหม กำหนดจ่ายคือวันที่ ยี่สิบห้า ถูกไหมวันนี้ สมมตินะ จ่ายวันที่ ยี่สิบห้า สมมติว่าเราเกินไปสักประมาณ สามสี่ วันนะประมาณเนี้ย เขามาตัดแล้วนะ <laughs> มาตัดแล้วนะ เราก็พยายามเข้าใจแหละนะคะทุกคน เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจำได้ว่าเวลาเขามาเก็บค่าไฟเนี่ย บางทีก็เกินไปประมาณเดือนสองเดือนก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าจะให้มันไม่มีปัญหาเลยก็ผูกติดกับบัญชีไปเลยแล้วกันนะคะ ให้มันตัดผ่านบัตรไปเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งมีปัญหากับคนที่เขามาตัดไฟ กี้เคยถามนะคะ เคยถามคนที่มาตัดไฟอะ ไม่ เขาไม่ยกหม้อ เออ เขาไม่ได้ยกบ้านกี้นะ เขายกบ้านญาติ พอดีญาติเนี่ยเขาไปอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็นานๆกลับมาที คือกี้ก็กำลังงงอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ผูกบัญชีไอ้ค่าไฟเนี่ยกับบัญชีเขาให้มันจบๆไปใช่ไหมคะ แล้วก็ค่าไฟอ่ะมันก็ประมาณแปดบาทเองอะ ความตลกมันอยู่ตรงนี้แหละ คือถ้ามันโดนตัดไฟเพราะว่าค่าไฟเออเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเราพอเข้าใจได้ถูกไหมแต่ถ้ามันโดนตัดไฟเพราะไอ้เงินแปดบาทเนี่ยบางทีเราก็ฟังแล้วเราก็รู้สึกแบบเออทำไมวะหลังๆกี้ก็เลยตัดปัญหาก็เลยจ่ายให้เขาไปด้วยเลยนะคะเพราะว่าบ้านมันอยู่ใกล้ๆกันไงคะทุกคนเป็นญาติๆกันอย่างเงี้ยหลายๆหลังอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออๆช่างมันเถอะอะไรเงี้ยแล้วถึงเวลาเราก็ไปไปเก็บกับเขาเวลาเขามาอะไรประมาณนี้นะคะมันก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่แค่จะเล่าให้ฟังถึงความขำๆนะคะว่า คือบางบ้านเนี่ยนะคะทุกคนบางทีการโดนตัดไฟมันก็เป็นเรื่องเรื่องซีเรียสสำหรับเขานะ กี้เคยเจอบางบ้านเนี่ยเขามีแบบผู้ป่วยติดเตียงใช่ไหมเออแล้วเขาต้องใช้ออกซิเจนใช้อะไรอะไรต่างๆนานาใช่ป่ะแล้วบางทีต้องใช้พัดลมเป่าตลอดเวลาเขาไม่มีแอร์อะไรเงี้ยตัดไฟเขาอย่างเงี้ยบางทีเขาก็อืมก็เห็นใจเขาอะนะคะประมาณอย่างนี้ก็เล่าให้ฟังค่ะนะคะว่าวันนี้พอมันมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะในเรื่องของการโอนเงินดิจิตอลวอลเล็ตให้กับประชาชนในกลุ่มเปราะบางกับผู้พิการเนี่ย มันทำให้กี้ได้เห็นว่าเออเนาะบางทีแบบ เออเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีจริงๆอะนะคะเราก็พยายามจะบอกตัวเองว่าไม่หรอกไม่หรอกนะคะแต่ในความเป็นจริงคือเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็คนค้าขายกันไม่ค่อยได้นะคะพอมีเงินตรงนี้เข้ามาช่วยเนี่ยเราก็ดีใจที่เราเห็นคนออกมาใช้เงินกันนะคะอย่างในอยุธยาวันนี้นะคะทุกคนสถานที่ต่างๆที่กี้ผ่านไปมาหลายๆที่เลยเมื่อกี้กี้ไปวัดไอ้นี่มาด้วยนะอะไรนะ อินทารามอ่ะ อินทารามรู้จักไหมคะ ที่อยู่ตรงเลยวัดลงคล้องไปอ่ะนะคะที่จะมีเป็นคล้ายๆเหมือนโบสถ์สีขาวๆ คนเยอะมากทีเดียวค่ะทุกคนนะคะที่ทำคล้ายๆกับ วัดลงขุนจาเหลิมชัยอ่ะเออประมาณนั้นแหละก็ตั้งแต่เขาสร้างเสร็จกี้เพิ่งไปมานะคะเนี่ยคนเยอะมากนะคะแล้วก็เอ่อวัดแถวๆวัดกุฎีดาวคนก็เยอะนะคะวัดเชิงไม่ต้องพูดกัน วัดพนัญเชิงเนี่ยนะคะทุกคนหลวงพ่อโตสัมปกงของเราคนเยอะตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็เยอะทุกที่แหละนะคะเราก็เลยแอบหนีมาตรงจุดที่มันวิเวกวิเวกหน่อยนะคะพอดีเป็นทางผ่านที่กี้จะกลับบ้านพอดีนะคะ อ่ะมาเข้าเรื่องของเราทุกคนสะพานบ้านดินสอ อืม สะพานบ้านดินสอค่ะเมื่อกี้เดินเข้ามาในมหาลัยนะคะทุกคน เห็นตรงบริเวณไอ้ หอประชุมใหญ่อะน่าจะมีงานอะไรบางอย่างเนี่ยได้ยินเสียงนะคะ มีเสียงดนตรีเล่นกันนะคะไม่รู้ว่าเขาแข่งกีฬาประจำมหาลัยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเสียงดังอยู่ตรงนู้นนะคะแต่ว่าเวลาที่เราเดินเข้ามาในบริเวณของวัดบรมพุทธาราม แปลกมากทุกคน มันเหมือนฉีกเข้ามาอยู่ในอีกโลกหนึ่งไปเลย นะคะทุกคนอันนี้ค่ะคือสะพานบ้านดินสอนะคะแล้วก็ ก็อย่างที่บอกไปค่ะทุกคนสมัยก่อนมันเป็นสะพานที่ข้ามคลองชะไกน้อยนะคะ แล้วก็ไอ้คลองชะไกน้อยอันเนี้ย ทุกคนเคยไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาปะ ไอ้ฝั่งกันนู้นอะฝั่งตรงข้ามราชภัฏอะนะคะมันจะมีจุดหนึ่งที่มันจะเป็นเรือนไทยอยู่ทางด้านตะวันออกเอ้ยตะวันตก นึกภาพออกไหมไอ้ตรงเรือนไทยตรงนั้นอะ มันจะมีเป็นน้ำอยู่ เขาบอกว่าจริงๆแล้วไอ้คลองชะไกรน้อยเนี่ยมันลากยาวมาตั้งแต่ตรงนั้นน่ะมาถึงตรงไอ้คลองตรงเนี้ย มันเชื่อมถึงกัน แต่ปัจจุบันเนี้ย ถ้าทุกคนจะสังเกตดูตรงทางด้านหน้าราชภัฏเนี่ยทุกคนมันเป็นถนนใช่ไหม ก็เท่ากับว่าเขาถมถนนถมคลองไปแล้วไงเออเพราะว่าไอ้คลองเนี้ยมันสามารถทะลุไปถึงตรงนู้นได้นะคะทุกคนคลองชะไกรน้อยนึกภาพออกไหมเอออะไรอย่างเงี้ย ตอนลงมาทำเรื่องอยุธยาใหม่ๆนะคะตอนที่กี้ลงมาดูใหม่ๆนะคือเราอะ เราไม่ได้ดูภาพเก่าๆมาก่อนเราดูข้อมูลแล้วเราก็ลงมาดูพื้นที่ช่วงแรกๆนะคะช่วงประมาณสัก สามสี่ เดือนแรก บางทีกี้ก็ยังสับสนอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้ทีนี้พอเริ่มหลังๆเริ่มเข้าไปดูรูปเก่าๆนะคะของจุดเอ่อในหอเอ่อเขาเรียกอะไรนะรูปเก่าๆที่ทางกรมศิลปากรเขาถ่ายไว้ที่เขาไปเก็บไว้ที่ไอ้หอจดหมายเหตุอะ ข้อมูลพวกข้อมูลบางอย่างพวกนี้บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องปิดบังอะไรถูกป่ะเราก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยตรงนี้มันเคยเป็นแบบนี้มาก่อนนี่หว่านึกภาพออกใช่ไหมคะ เออประมาณอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ๋อ มีคนนั่งอยู่ตรงนู้นค่ะทุกคนนะคะเราได้ยินเสียงเขาเขา เขาพูดคุยกันตรงนั้นนะคะเมื่อกี้กี้พูดถึงไหนละ พูดถึงว่าถ้าเราได้เห็นเอ่อรูปเก่าๆนะคะแล้วเราก็เอามาเทียบกันกับรูปใหม่ๆนะคะมันก็จะทำได้เห็นมันจะทำให้เราได้เห็นได้ว่าอ๋อสมัยก่อนมันเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ทีนี้ในบริเวณของวัดบรมพุทธารามมันไม่ได้มีแค่สะพานบ้านดินสอที่เดียว ที่ตรงนี้คือสะพานบ้านดินสอทุกคนเห็นไหมอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีในส่วนของอุโบสถนะคะแล้วก็เป็นเจดีย์ เจดีย์ที่นี่มีทั้งหมดสององค์ด้วยกันนะคะอันนี้ติ๊กกี้จะให้ทุกคนได้ดูนะคะ เดินช้าหน่อยเพราะว่าฝนมันตกค่ะทุกคน นี่ ทุกคนเห็นเจดีย์ไหม เห็นไหมคะ เขาบอกว่านะคะไอ้เจดีย์องค์เนี้ยนะคะทุกคน มันจะเหมือนกับเจดีย์ที่มันอยู่ทางด้านข้างอีกอันหนึ่งซึ่งปัจจุบันเจดีย์ทางด้านข้างอันเนี้ยมันไม่มียอดแล้ว หมายถึงอันไหนกับอันไหนรู้ไหมก็คืออันนี้กับอันนี้อันนี้คือบนหัวกี้เห็นเจดีย์อันนี้ไหมคะ เออแล้วก็เห็นเจดีย์อันนึงตรงนี้ไหม เห็นไหม เออเขาบอกว่าเจดีย์อันเนี้ยนะคะมันจะเหมือนกับเจดีย์อันนี้นะคะข้อมูลนี้ไม่ได้มั่วนะมันมีข้อมูลบอกอยู่นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วไอ้เจดีย์อันเนี้ยที่มันสมบูรณ์อยู่อันเนี้ยนะคะมันก็ไม่มีตอนแรกมันก็ไม่ได้มียอดแบบนี้ ยอดมันหายไป แต่ด้วยความที่ทางกรมศิลปากรเวลาเขาบูรณะใช่ป่ะบางอย่างเขาก็ต้องบูรณะโดยการที่จะทำให้มัน ทำให้เราเห็นรูปร่างอันแท้จริงของมันมาตั้งแต่แรกเริ่มว่ามันมีอะไรดังนั้นเขาก็เลยทำให้มันสมบูรณ์เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นข้อมูลที่สืบค้นได้นะคะทุกคนไม่ได้เป็นเรื่องปิดบังใดๆคือแต่เดิมอะเขาบอกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ไอ้ฝั่งกันเนี้ย ไอ้ฝั่งกันเนี้ยนะคะเขาบอกว่ามันก็เป็นแบบนี้นะคะแต่ปัจจุบันเนี้ยที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าศิลปากรเนี่ยเขามาทำให้มันเป็นแบบนี้เข้าใจที่กี้พูดไหมเออประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของวิหารนะคะวิหารคือตรงไหนวิหารก็คือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกี้พาทุกคนไปดู แต่กำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะทุกคนว่าวิหารอันนี้มันจะติดถนน เวลาเดินขึ้นไปเราก็จะมักจะได้ยินเสียงรถนะคะ ที่มันอยู่ตรงเนี้ย ดังมากทีเดียวนะคะทุกคน เราก็ต้องแอบอยู่ตามร่มนะคะ <laughs> ไม่งั้นเราจะร้อนมาก เนี่ยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหม อันนั้นคืออุโบสถ และที่กี้ยืนอยู่บนนี้คือวิหาร อันนี้คือวิหารนะคะ อันนี้คือวิหาร เห็นไหม อันนี้คือวิหาร อันนี้คือวิหาร วิหารนะคะทุกคน ส่องไปก็จะเห็นเจดีย์อันนี้ นะคะ อืม สวยมากเลย ทีนี้ กี้กำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปในอุโบสถ แต่ว่าเราอยากให้ทุกคนเห็นโบราณสถานโดยที่ไม่ต้องเห็นหน้ากี้ทั้งหมด เดี๋ยวเราจะถ่ายกล้องหลังดูบ้างนะคะ ไปค่ะ